เดี๋ยวนัดลูกค้าจากอำเภอสังขะไว้นะครับแต่ว่าลูกค้าเนี่ยกำลังมาเห็นบอกว่า ผ่านทางในเมืองออกมาแล้วนะครับเห็นพวกปั๊มเอสโซเห็นอะไรแล้วเราก็จะมาดูกันว่า ลูกค้าจะมาถึงตอนไหนเพราะโทรหาเมื่อกี้บอกว่าให้ชิดขวาเตรียมยูเทิร์นได้เลย มารอถ่ายดูว่าคันไหนลูกค้าเรานะครับ คันไหนรอยูเทิร์นคันนั้นแหละลูกค้าเราเอ๊ะคันขาวไหมคันบอลคันบอลไหม เอาไม่ยูเทิร์น เดี๋ยวเรามารอดูกัน หรือว่าจะเป็นรถคันนี้ โอ้ยถ้าลูกค้าเอารถดำมานี่ก็ถือว่า ครอบครัวอีซูซุ สวัสดีครับโอ้ โอ้เอาของใหญ่มาเลย เฮ้ยมีเนี่ยด้วย โอ้ก็ถึงว่าเราลูกค้าแล้วโอ้ยลูกค้าลงทุนมาจากสังขะเลย นี่ ก็จะเป็นตัวนี้แหละครับสีชอบเป็นสีไหนนะครับ
สีขาวมุกครับ
ขาวมุกจะเป็นสีนี้เลยลองเข้าไปดูได้อ๋อตัวนี้มันจะเป็นตัวแรปเฉยๆสีไอ้เขาแรปนั่นไว้ครับ เปิดดูข้างในได้เลยครับ
อันนี้เป็นขาวมุกเลย
ขาวมุกแล้วครับคันนี้ นั่งได้เลยนะครับลองนั่งได้นะ ของพี่แต้มไปนั่งฝั่งโน้นก็ได้นั่งคู่กันก็ได้ <laughs> ก็ถ้าเป็นตัวนี้นะครับก็ จะได้นี่เลยพวงมาลัยตัวนี้จะเป็นหนังแล้วก็จะมี cruise control ให้
ครับ
ครับส่วนตัวฐานเกียร์คือจะเหมือนกันทุกอย่างครับจะแตกต่างแค่ตัวนี้มันเป็นกระปุกแต่ว่าตัวนั้นอ่ะก็จะเป็นตัว ตัวเกียร์ออโต้แค่นั้นเอง
อืม
ตัวปรับเบาะจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย ปรับขึ้นลงแล้วก็ปรับเอนสไลด์เข้าสไลด์ออกก็จะอยู่ด้านล่าง
อ๋อไว้ขอบ
ปรับขึ้นโยกขึ้นครับ ถ้าต้องการปรับขึ้น อันนั้นก็คือปรับเอน ครับ
อ๋อ
ถ้าเป็นตัว เกรด Z ออโต้ใช่ไหมครับแล้วก็สีขาวมุกเลยราคาของมันเนี่ย เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน อันนี้คือรวมรวมขาวมุกแล้ว แต่ว่าตัว X Series อ่ะก็จะเป็น หนึ่งล้านสองหมื่นสี่พัน แต่ว่าถ้าสมมุติว่า มันราคามันจะต่างกันนิดนึงเนาะเก้าเจ็ดสี่กับตัว X Series แต่ว่า ตัวชุด sport bar หลังเนี่ยถ้าถ้าไม่ผิดนะ ก็น่าจะอยู่ประมาณ หกหมื่น แล้ว ชุดสเกิร์ตใน สองหมื่นสองพัน ทำสีกระจังหน้าน่าจะอยู่ประมาณ ห้าพัน อันนี้คร่าวๆ ครับ มันราคาก็เท่ากันแล้วนะ <laughs> มันเท่าไม่เท่ามันเกินด้วย แต่ว่าทีเนี้ยถ้าลูกค้าข้ามไปตัว X Series ใช่ไหมครับกุญแจเนี่ย มันก็จะได้กุญแจแบบกดสตาร์ท ได้กุญแจ
อ่า
keyless ไป
โอเค
ครับ
ถ้าเราแต่งคันนี้มัน
ถ้าแต่งคันนี้
ราคาสิเกิน X Series
ใช่ครับ
ก็ X Series ก็ก็เอาเกียร์ออโต้เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
เออ X Series คือเกี่ยว
เกรดเกรดเกรดที่เราจะเอาตัวเขา
ใช่ครับ
แม่น
หนึ่งล้านสองหมื่นสี่พัน
ประมาณสองหมื่นสี่
แต่อันนี้เก้าเจ็ดใช่ไหม
ไม่ต้องอันนั้นไม่ต้องไม่ได้แต่งเพิ่ม แต่อันเนี้ยถ้าถ้าเราจะเอาอันเนี้ยเราจะแต่งเพิ่ม
ใช่ครับ ต้องแต่งเพิ่ม อย่างเอาตีราคาตัวเลขคร่าวๆเก้าเจ็ดใช่ไหมเก้าเจ็ด อ่ากับ ล้านสองหมื่นเนาะก็จะสามหมื่นคร่าวๆราคาก็จะต่างกันประมาณสัก ห้าหมื่นอ่ะตีเป็นตัวเลขกลมๆห้าหมื่น
ครับ
อ่ะ roll bar หลังก็อยู่ไปแล้วหกหมื่นหกหมื่นกว่าบาท
ครับ
ชุดสเกิร์ตหน้าก็สองหมื่นสองที่เคยติดให้ลูกค้าทำสีด้านหน้าก็สี่พันห้าก็เกินแล้ว
ไม่ต้องเอาโรงพยาบาลหนักถ้าถ้าสมมติว่าจะแต่งเพิ่มอะนะ
ถ้าไม่เอา roll bar หลังก็เอาแค่กระบะเอาเอาถ้าไม่เอา roll bar หลังใช่ไหมครับ
แค่สเกิร์ต
ก็เอาแค่สเกิร์ตสเกิร์ตอยู่ประมาณสองหมื่นสองประมาณนี้ ครับ
ถ้าสั่นก็สั่ง ถ้าสั่นก็คือราคา
เดี๋ยวเราไปดูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปคุยกันเลยครับ
ได้ได้ครับเดี๋ยวก็ไปคุยแต่นี่ดูรถดูอะไรก่อน
ว่าจะเอา
แต่เครื่องยนต์ก็คือจะเหมือนกันก็จะเป็นเครื่องยนต์พันเก้า
ครับ
ครับ เป็นตัวร้อยห้าสิบแรงม้าพวงมาลัยก็จะเหมือนกันเหมือนตัว X Series เลยแต่ว่าตัว X Series อ่ะเขาจะเน้นเป็นพวกสีดำ piano black สีแบบเนี้ยครับเนี่ยตรงนี้แบบนี้เลย
อืมอืมอันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา
ถ้าจะดูตัวกระปุกเกียร์ออโต้ไปดูคันแดง V-Cross ก็ได้ครับเหมือนกัน
อ่า
ครับ เดี๋ยวผมเอากุญแจเตรียมให้แป๊บหนึ่ง
เข้าไปเลย ครับ โอ้ชอบนะครับสวย
โอเคครับผม เวลาตอนเราลงก็ปล่อยเลยครับ
ปล่อยเลยครับ
ปล่อยเลยครับโอเคนั่นแหละครับ ไปเดี๋ยวเราไปคุยราคากันข้างใน
ครับผม
ครับ แล้วเวลารถถึงกุญแจไม่ได้อยู่ที่รถก็จริงนะแต่เวลาปิดประตูอ่ะปิดให้สนิทนะเพราะถ้าเราเปิด พวกเนี่ยเห็นไหมไอ้ตัวไฟประตูตรงเนี้ย มันจะทำงานตลอดถ้าสมมติเราปิดไม่สนิทแบตหมด
พี่ต่ายด้านหน้า
ได้แต่ตรงไหนแต่ตรงไหน
เออข้างนอกจะมีป้าย
ได้ นี่ระหว่างนี้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่จากขนส่ง เดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญด้านนอกเลยครับเชิญด้านนอกเลย ได้ครับมาเลยมาเลย คือถ้าใครอยากได้ป้ายประมูลนะครับของบุรีรัมย์ช่วงนี้กำลังประมูลกัน
เราไม่เห็นป้ายอีซูเขาเออ
เออ
เห็นป้ายอีซูด้วยนี่เราจะได้โปรโมทช่วยเออ โอเค
เดี๋ยวยืนเดี๋ยวผมขอของผมก่อนรูปหนึ่งเดี๋ยวผม
ตอนนี้มีคนถ่ายรูปอยู่ค่ะพี่เอาโทรศัพท์ให้น้อง
ครับ
เอากองมาพี่อาจารย์มาน้องเขาผู้หญิงอะเมื่อกี้
เดี๋ยวให้ให้ เอาไปไหนอะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งของผมขอผมแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับอ่า
เออรับรถยังไม่ได้คุยเลย
เลิกรับรถเดี๋ยวรอรถมา
เออรอ
ค่อยดู
เออ
ครับเดี๋ยวรถมาถึงจะโทรบอกอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเรื่องรับรถค่อยนัดกัน
อาจจะอาจจะให้ไปส่งที่บ้านสะดวกไหมหรือ
ได้ครับ อ่าส่งที่บ้านได้ครับแต่ว่าทีเนี้ยคือของพี่แต้มต้องโอนเงินเข้าบริษัทก่อนนะ
เออถึงจะไปส่งที่บ้านอ๋อ
ครับ ใช่ครับ โอเคถ่ายรูปเลยตอนแรกจะเอา X Series ไอตอนแรกจะเอาตัว Z มาแต่ง X Series ไม่เอาแล้วนะเอา X Series เลยเอาของแท้เลยอ่ะโอเคยังไงก็ไหนๆก็ดูเขาก่อนแล้วก็ถ่ายรูปพูเขาหน่อย <laughs> โอเค
ไหนๆก็อยากได้เขาแล้วนะ
โอเคครับ เดี๋ยวแต่ขอเปลี่ยนมุมได้ไหมเดี๋ยวขอมาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่าครับ นี่จะได้เห็นโลโก้อีซูซุครับยืนเหมือนเดิมครับยืนเหมือนเดิม โอเค นี่มุมนี้หล่อเลยครับผมมองกล้องนะครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองกดไลค์ครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ไม่ยากครับง่ายๆ X Series ครับตัวออโต้ขับง่ายมาก โอเคพี่แต้มน้องเอ็กซ์ขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรถสวยๆนิดนึง ขอบคุณครับ ไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า forward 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 หล่อมากหล่อมาก โอ้เสียงแต่เสียงแต่ นี่ ไปแล้ว โน่น โอ้เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันเสียงเทอร์โบอย่างหวานเลย เฮ้ยเมื่อกี้ตอนโอ้โหตอนลูกค้าเร่งอย่างหวานเลยปี๊ดเลยเมื่อกี้